สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่ทุกคนเคยฟังมาอย่างแน่นอน มันคือนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวนะครับ ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีแม่หมูกับลูกหมูพี่น้องสามตัวอาศัยอยู่ในที่แห่งหนึ่ง ลูกหมูตัวหนึ่งโตสุด ซึ่งเป็นพี่ใหญ่นั้น เป็นหมูที่ออกและจะเกียจคร้านเป็นอย่างมาก และก็มักที่จะชอบไปแอบหาที่หลบหลับนอนอยู่ตลอดเวลา ลูกหมูตัวที่สองซึ่งเป็นลูกหมูตัวกลาง ก็เป็นหมูที่ตะกละที่สุด แต่ไม่ไม่ไม่ชอบจะทำงาน แม้เวลาทำงานก็จะ เฮ้ย จะหาเรื่องพักแล้วก็กินอาหาร แอบพกเอาตัวตัวมาตลอดอยู่เสมอ แต่ว่าลูกหมูตัวที่สามนั่นน่ะมันเป็นหมูที่ขยันขันแข็ง เป็นหมูที่ชอบทำงานเป็นอย่างมาก เป็นหมูบ้างานเออถึงแม้ว่าหมูทั้งตัวสุดท้องจะเป็นหมูที่ขยันขันแข็งทำงานเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตาม แต่อาหารที่หามาได้นั้นก็ต้องหมดลงไปอย่างรวดเร็วในไม่ช้า โดยเพราะว่าที่บ้านของเขาเนี่ยเป็นหมูที่ขี้เกียจอะที่เหมือนกับชอบกินอยู่ทั้งสองตัวนั่นเอง วันหนึ่ง แม่หมูพูดขึ้นว่า
ตอนนี้พวกเธอก็โตขึ้นมากแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายกันออกไปสร้างบ้านเป็นของตัวเองอยู่ข้างนอก
น้องหมูตัวสุดท้องเมื่อได้ฟังแม่พูดแบบนั้นก็ให้เป็นเกิดมีความปิติยินดีขึ้นอย่างมาก
เราจะไปสร้างบ้านของเราแบบไหน แล้วเอาอะไรมาสร้างกันดีนะ
พี่หมูตัวโตขี้เกียจเมื่อได้ยินแม่พูดมาก็เช่นนั้นก็บ่นขึ้นทันที เพราะว่าไม่ค่อยจะชอบที่จะทำงานอยู่แล้วนั่นเอง ก็เลยโดนแม่บ่นเอาว่า
อย่ามามัวบ่นอยู่อย่างนั้นสิ รีบๆออกไปจัดการสร้างบ้านเป็นของตัวเองเดี๋ยวนี้เลย
พี่หมูตัวโตจึงจำใจที่จะต้องออกไปสร้างบ้าน แต่ด้วยอย่างไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่นัก
อูดอูดมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อรำคาญเป็นอย่างมาก แต่ว่าถ้าเป็นบ้านที่ทำด้วยฟางล่ะ อ่า ใช่สิ แล้วก็สามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วอีกเสียด้วย
แล้วบ้านที่ทำขึ้นมาจากฟางก็ถูกสร้างขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และเสร็จลงในไม่ช้า พี่หมูตัวโตได้มาคุยโอ้อวดกับพวกน้องๆหมูว่า
เห็นไหม ฉันสร้างบ้านได้เสร็จรวดเร็วก่อนใครๆ พวกแกก็จะดูจะเป็นตัวอย่างและสร้างบ้านของพวกแกให้เสร็จเร็วๆ
พี่หมูตัวที่สองได้พูดชมพี่หมูตัวใหญ่ว่า
พี่เก่งจังสร้างบ้านได้รวดเร็วและวิเศษมาก เนียบจริงๆ
แต่ว่าน้องหมูตัวที่สามกลับท้วงติงขึ้นมาว่า
แต่ว่านะ บ้านที่ทำขึ้นมาจากฟางเนี่ย มันคงจะมีความต้านทานลมที่พัดมาแรงๆไม่ได้เสียนะสิ
เมื่อพี่หมูตัวที่สองได้ฟังเช่นนั้นก็พูดขึ้นว่า
มันเป็นความคิดที่ดีมาก ถ้าอย่างนั้น เห็นทีว่าเราจะสร้างบ้านของเราด้วยไม้ดีกว่า เพราะมันสามารถที่จะต้านลมมาแรงๆได้อย่างแน่นอน
เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วพี่หมูตัวที่สองก็รีบเข้าไปในป่าและได้เก็บรวบรวมเอาเศษไม้มาทันทีทันใด ป๊อกป๊อกแล้วก็ตอกตะปูลงไปอย่างนี้นิดหน่อยแค่นี้เองเราก็ได้บ้านที่ทำขึ้นมาจากไม้ที่แข็งแรงเห็นไหมสร้างได้เสร็จแล้ว จึงเป็นอันว่าหมูตัวที่สองได้สร้างบ้านของตัวเองที่ทำขึ้นมาจากต้นไม้ได้สำเร็จเช่นกัน
ดูสิ บ้านที่ทำขึ้นมาจากไม้ของข้าสร้างเสร็จแล้วนะ เป็นบ้านที่วิเศษสามารถต้านลมได้อย่างดีอีกเสียด้วยแหม
พี่หมูตัวที่สองพูดแบบนั้นก็คุยโวโอ้อวดน้องหมูที่สามอีกเช่นกันแต่ต้องแต่แต่แต่น้องหมูตัวที่สามกลับพูดไปว่า
ถึงแม้ว่าบ้านที่ทำจากไม้น่าจะต้านลมไม่ได้ก็จริง แต่มันคงจะต้อง พังลงมาถ้ามีใครมาบุกโจมตี
พี่หมูตัวที่สองเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็ทำให้นึกโกรธน้องหมูขึ้นมาทันที
เฮ้ยไอ้เย็ดเป็ดแกพูดอะไรของแก ถ้าเมื่อคืนได้มาเดินขนอิฐอะไรของแกอยู่นั่นนะแกก็จะไม่มีทางสร้างบ้านของแกได้อย่างทันเวลาเพราะว่าอีกไม่นานก็จะค่ำมืดลงแล้วเดี๋ยวเธอเดี๋ยวพวกหมาป่ามันก็จะมาออกเวลาออกหาอาหารของกินของมันด้วยสิ
น้องหมูตัวที่สามได้พูดว่า
เราเพียงแต่ต้องการที่จะสร้างบ้านของเราด้วยอิฐที่แข็งแรงไว้เอาไปเป็นที่พักอาศัยเพราะมันจะได้ไม่พังลงมาอย่างง่ายดายแล้วยิ่งไปกว่านั้นแม้จะมีลมแรงๆพัดมาก็ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น
น้องหมูตัวที่สามได้แบกอิฐเอามาไว้รวมเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาก็ผสมปูนซีเมนต์ตราเสือตาช้างตาหิ่งห้อยตุ๊กแกเหี้ยอะไรขี้ตาไดโนเสาร์ขี้เต่ากระต่ายขี้ฟันควายแล้วเอามาทาลงไปอีกครั้งเพื่อทำฐานของบ้านให้แข็งแกร่งโดยใช้ซ้อนอิฐเนี่ยเรียงกันแต่ละก้อนแต่ละก้อนแล้วฉาบด้วยปูนซีเมนต์ปูนช้างปูนเสือขี้ตาไดโนเสาร์ขี้ตากระต่ายขี้ฟันควายไม่ได้เหี้ยอะไรของมันอ่ะ
ปั๊มปั๊มเราจะต้องสร้างบ้านที่แข็งแรงที่สุดมากกว่าใคร ว้า
แล้วที่นั่นพี่หมูทั้งสองตัวก็ได้โผล่หน้าออกมา
เฮ้ยนี่มันจะค่ำมืดลงแล้วนะแกมัวทำอะไรของแกอยู่นั่นนะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวแกจะโดนหมาป่าลากออกมาไปกินเพราะออกมามันเพราะว่ามันออกมาหากินของมันแล้วอ่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะถ้าเกิดแกจะโดนหมาป่ากินเข้าไปแล้วก็ข้าทั้งสองไม่ช่วยนะจะบอกให้
พี่หมูทั้งสองพูดจบแล้วเนี่ยก็รีบแยกย้ายจากกันไปอย่างรวดเร็วน้องหมูตัวที่สามได้พูดว่า
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยก่ออิฐทีละก้อนทีละก้อนเรียงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้บ้านที่แข็งแรงป้องกันอันตรายได้แม้ว่าหมาป่ามาก็ไม่เป็นไรกูไม่กลัวหรอก
และแล้วเมื่อความมืดเข้ามาเยือนเมื่อบนท้องฟ้าพระจันทร์ขึ้นจนเต็มดวงแล้วในเวลานั้นบ้านที่สร้างขึ้นมาจากอิฐของหมูตัวที่สามก็สร้างได้สำเร็จลงอย่างเรียบร้อยเย็ดเค
ใช่แล้ว มันเป็นเสียงหอนของหมาป่าที่ได้เวลาออกมาหากินในเวลาตามคืนบุกหมมา
เออ ทันเวลาพอดีเลยแม่ พอดีมากเลยเมื่อกี้หมาหอนพอดี
และเสียงหอนของหมาป่านั้นก็ทำให้พี่หมูทั้งสองตัวต้องนั่งกอดเข่าตัวสั่นเทาอยู่ด้วยความสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก รุ่งเช้าหมูพี่ๆทั้งสองตัวได้มาหาน้องหมูตัวสุดท้องและได้ชวนกลับบ้านที่บ้านของตนแม่หมูได้พูดว่า
พวกเจ้าทั้งสามเก่งและ ทำได้ดีมาก ดังนั้นต่อแต่นี้ไปพวกเจ้าจงออกไปหาอาศัยกินกันเองได้แล้ว
เมื่อได้ยินแม่หมูพูดพี่หมูทั้งสองตัวก็บ่นขึ้นมาอีกว่า
เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ น่าเบื่อจะตาย แล้วข้าก็เหนื่อยแล้วด้วย
ในขณะที่ลูกหมูทั้งสามกำลังเดินทางกลับไปที่บ้านของพวกตนอยู่นั้นพลันก็ได้มีหมาป่าตัวหนึ่งที่เดินดมกลิ่นหาเหยื่ออยู่แถวๆนั้นได้เดินผ่านมาและแอบเห็นเจ้าหมาป่ารีบสะกดรอยตามหลังอย่างไปติดๆ
ดีจัง มีลูกหมูน่าอร่อยตั้งหลายตัวนะ เราจะกินตัวไหนก่อนเนี่ย
เมื่อลูกหมูทั้งสามตัวเดินทางแยกย้ายกันกลับบ้านไปที่บ้านตามลำดับแล้วซึ่งแน่นอนที่เจ้าหมาป่าก็ได้สะกดรอยตามไปติดๆเหมือนกับมันพูดว่า
ข้าจะต้องกินไอ้หมูตัวที่ขี้เกียจที่สุดที่สร้างบ้านด้วยฟางนั่นแหละก่อนอื่นก่อนใดเลยข้าจะต้องกินมันเป็นตัวแรก
หมาป่าเมื่อไม่ได้มาถึงบ้านก็เคาะประตูปักปัก
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
หมาป่าพูดขึ้นหมูตัวที่หนึ่งตกใจเป็นอย่างมากและได้รีบลงกลอนประตูทันทีเหมือนกัน
ไอ้บ้าเอ้ยบ้านที่แกทำมาจากฟางของแกเนี่ยนะโดนข้าเป่าไปทีนึงก็พังหมดแล้ว
What are you, fucking nuts?
ว่าแล้วมันก็ฟัดโลดาใส่บ้านที่ทำขึ้นมาจากฟาง <laughs> แล้วบ้านที่ทำมาจากฟางหลังนั้นก็ก็ได้พังลงไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้า
พี่หมูตาเหลือกวิ่งหนีไปที่บ้านของน้องหมูตัวที่สองทันใด
จะหนีมาแอบอยู่ในบ้านที่เป็นบ้านแบบนี้ก็มีประโยชน์อะไรหรอกเว้ย
ลูกหมูทั้งสองนั่งกอดกันตัวสั่นเทาไปเสียหมดกับเสียงอันน่าหวาดกลัวของหมาป่าว่าแล้วมันก็โดดเข้าประชนประตูบ้านอย่างรุนแรงและใช้พลังฟัดโลดา ใส่บ้านทำให้บ้านเริ่มโอนเอ็นไปมาและเสียงกระโดดและเสียงฟัดโลดาของมันเป็นครั้งที่สอง ทำให้เสียงบ้านที่เกิดจากไม้เนี่ยส่งเสียงปริปริและมีอันต้องแหลกสลายลงไปเสียงเสียงในทันใดนั้นหมาป่าก็ได้กระโจนเข้าไปจนเกือบประชิดตรงที่ลูกหมูทั้งสองกำลังโอบกอดกันอยู่ด้วยการสั่นเทา
เออแย่แล้วช่วยพวกเราด้วย
ลูกหมูทั้งสองรีบวิ่งหนีไปอย่างสิ้นหวังโดยมีเจ้าหมาป่าวิ่งตามมาติดๆ
ฮ่าจะหนีไปไหน กลับมาให้กูแดกซะดีๆไอ้เย็ดเป็ด
พี่หมูทั้งสองตัววิ่งหนีมาจนถึงบ้านของน้องหมูตัวที่สามด้วยความยากลำบาก
เร็วๆหมาป่ามันกำลังตามมารีบปิดประตูใส่กุญแจใส่กลอนแล้วก็ไปนอนเฮ้ยไม่ใช่ รีบเร็วๆหมาป่ามันกำลังตามมารีบปิดประตูใส่กุญแจแล้วแต่ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะโดนหมาแดกแน่เลยไอ้เย็ดเป็ด
พี่หมูทั้งสองตัวรีบลงกลอนประตูแม้กระอ๋อแม้กระนั้นน้องหมูตัวที่สามกลับยิ้มและพูดว่า
มันไม่เป็นปัญหาหรอกเพราะบ้านที่ทำขึ้นมาจากอิฐนั้นแข็งแรงแม้หมาป่าจะมาโจมตีจะฟัดโรด้าจะอย่างไรจะทำอะไรจะเป่าจะอะไรยังไง ก็ไม่มีทางพังเอาไว้ง่ายได้หรอกเชื่อกูกูเจ๋ง
เฮ้ยไอ้หมูหน้าโง่ทั้งหลายเอ้ยแม้จะมาหนีแอบอยู่ในบ้านที่เป็นบ้านแบบนี้ก็ตามเถอะข้าจะพังให้ดูเดี๋ยวนี้เลย ฟัดโรดา
ว่าแล้วหมาป่าก็โผล่เข้ามาที่ประตูหน้าบ้านอย่างรวดเร็วปังปังมันแทบจะถอดกระดูกของมันออกมาเป็นชิ้นๆเลยทีเดียวด้วยความแข็งแรงของอิฐเนี่ยหมาป่าต้องได้รับบาดเจ็บดังนั้นมันจึงจำใจถอยออกไปอย่างไม่เคยเต็มใจเท่าไหร่นัก หมูทั้งสามตัวตกลงตกใจกันว่าจะอยู่ที่บ้านหลังนี้น้องหมูตัวที่สาม เอ่ออยู่กับหมูตัวที่สามไปชั่วขณะหนึ่งส่วนเจ้าหมาป่านั้นก็ตั้งแต่วันนั้นก็ได้เงียบหายไปเลยสงสัยจะคงจะเจ็บมากนั่นแหละอีกอย่างหมดพลังไปกับฟันโลด้าด้วย เลยไม่คิดที่จะมาก่อกวนอีกและแล้วในวันหนึ่งอ่าพวกลูกหมูทั้งสามได้ออกเดินทางไปที่ภูเขา ภูเขาเหลียงซานเพื่อที่จะไปเก็บแอปเปิลวิเศษไปหาเว่ยเท่าเซียนเว่ยเซาเทียนและที่นั่นก็เหมือนว่าจะได้มีหมาป่าปรากฏตัวออกมาอีกครั้งเว่ยเซาเทียนวันนี้คือวันตายเจ้าพวกหมูทั้งสามเมื่อได้เห็นดังนั้นจึงรีบปีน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 ขึ้นไปบนยอดเขาเหลียงซานอย่างรวดเร็ว ด้วยหมาป่านั้นอ่ะมันไม่มีความสามารถที่จะปีนต้นไม้เฮ้ย หมูเหี้ยอะไรปีนต้นไม้ได้วะไอ้เหี้ยกูก็ว่าไปเรื่อย ถึงไหนแล้ววะ เชื่อ
ก็ได้ข้าจะรอข้าจะรอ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 แกรอจนกว่าพวกแกจะลงมาเองนั่นแหละ
เมื่อหนึ่งชั่วโมงผ่านไป สองชั่วโมงผ่านไป สามชั่วโมงผ่านไปสี่ชั่วโมงผ่านไปผ่านไปผ่านไปไวเหมือนโกหกหมาป่าก็ยังไม่ยอมจากไปไหนน้องหมูตัวที่สามใช้ความคิดและพูดว่า
เฮ้ยนี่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 ไอหมาป่าไอ werewolf มึงหิวไหมหิวแล้วสิอยากกินอยากกินแอปเปิ้ลหรือเปล่าอยากกินหรือเปล่า
พูดแล้วเขาก็ขว้างแอปเปิลลงไปข้างล่างหมาป่าด้วยที่กำลังหิวอ่ะมันก็เลยวิ่งตามแอปเปิลที่โดนขว้างลงแล้วก็กลิ้งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมาป่ากินแอปเปิลกูเชื่อเลยไอ้เหี้ยหลอกเด็กชัดๆ
เร็วเร็วนี่เป็นโอกาสดีที่เราจะคิดหนี
และแล้วเมื่อลูกหมูเห็นว่าหมาป่าวิ่งตามแอปเปิลไปอย่างโง่เง่า ลูกหมูก็เลยวิ่ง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 ลงมาจากภูเขาเหลียงซานและแล้ว หมูตัวที่สามก็กระดุดก้อนหินล้มหัวฟาดตอไม้ตายห่าเหลือหมูอีกสองตัวทั้งสองนี้ก็วิ่ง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 ต่อไปอีกแต่ว่าลูกหมูตัวที่สองเนี่ยมันวิ่งเร็วกว่าหมูตัวที่หนึ่งไงหมูตัวที่หนึ่งก็เลยทุบหัวแม่งหมูตัวที่สองก็ตายหมูตัวที่หนึ่งก็วิ่ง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 จากนั้นก็ไปเดินเจอหมาป่าหมาป่าก็แดกตายห่าไอ้สัตว์จบ